ตาติยัมปี
ก็ญาติข้างบ้านนะจ๊ะตรงข้ามกันเลย เย็นมาก็จะมาวิ่งเล่นกันเห็นทุกวันพอเขาออกมาแล้ววิ่งไปช่วยเขาเนี่ย
ครับ ภูมิใจ
จ้ะ
มากๆเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
อันนี้ก็ตั้งใจให้หลานมาส่งน้องปูอัด
จ้ะ
ครับคุณแม่วันนี้ใครมา ให้ให้หลานๆมาบวช ใช่ไหมครับ
หลาน หลานบวชจ้ะ
อืมเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต
ปูอัด
ขอให้น้องปูอัด ส่งมาบวชบวชกี่คนครับแม่
คนเดียว
คนเดียว
แต่แต่หลานเขา ทางบ้านก็บวชเหมือนกัน หลานเขาเองเลยนะ
ครับ คือหลักการคุณแม่เองมีความตั้งใจจะบวชให้
จ้ะ
เป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นญาติญาติกันครับ
ก็ญาติข้างบ้านนะจ๊ะ
อยู่อยู่ใกล้บ้าน
ญาติอยู่ตรงข้ามกันเลย
ครับ ตรงข้ามกันเลย
เย็นมาก็จะมาวิ่งเล่นกันตามหน้าบ้านแถวแถวหน้าบ้านทุกวัน
คือที่ผ่านมาคุณแม่ก็เห็นน้องปูอัด
เห็นทุกวัน
ตลอดใช่ไหมครับ ทีนี้หลานก็ตั้งใจจะบวชให้ให้เพื่อนด้วย
จ้ะ
หลานของคุณแม่นั่งรถบัสคันไหน
คันสามจ้ะ
แต่ว่าอยู่ห้องเดียวกันกับน้องปูอัด
ไม่ห้องจากคนละห้องนั้นคนสามเขาอยู่ปห้าที่หลานหลานเจ้าของอยู่ปห้า
ครับ น้องปูอัดนี่อยู่ป
อยู่ปสาม
ปสามแต่ว่าก็คือ เราเห็นน้องปูอัดตลอดเพราะว่าอยู่
ทุกวัน
ทุกวัน
เสาร์อาทิตย์ก็จะบางทีถ้าเขาไม่ไปกับพ่อเขาก็ จะมาวิ่งเล่นอยู่แถวบ้านกัน
ครับ
มันจะเพราะมันอยู่กับหน้าบ้าน
เคยเห็นน้องปูอัดที่เขาไปช่วยงานคุณแม่ที่ว่าเป็นงานกู้ภัยไหมคะ
กู้ภัย กู้ภัยไม่เคยเห็นจ้ะเพราะว่าเขาถ้าจะไปหาแม่เขาก็ถ้าพ่อเขาไปเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนเราไม่รู้เขาไปไหนเขาไม่ได้บอก
รู้สึกภูมิใจไหมคะที่อย่างน้อยน้องเหมือนฮีโร่มากเลยเห็น
โอ้ ใช่ใช่พอเขาออกมาแล้ววิ่งไปช่วยเขาเนี่ย
ครับ ภูมิใจ
จ้ะ
มากๆเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
อันนี้ก็ตั้งใจให้หลานมาส่งน้องปูอัดเนาะ
จ้ะ
ไป สู่ภพภูมิที่ดี
การปล่อยกระแสไฟฟ้านี่ยังไงครับต้องเล่าอีกการครับ
ก็คือแต่ละเตาเนี่ยจะกินประมาณ สิบห้า แอมป์นะก็ประมาณ สามจุดห้าถึงสี่ กิโลวัตต์ครับต่อเครื่องนะครับ
ครับผม
ครับผม
แล้วตอนนี้การไฟฟ้าของจังหวัดอุทัยธานีเราพร้อมใช่ไหม
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อม
เรามีเครื่อง mobile สำรองไว้สองเครื่องนะครับเผื่อกรณีที่ว่าอีกเครื่องหนึ่งมีปัญหาก็เครื่อง standby ได้เลยครับพร้อม ครับ
เจ้าหน้าที่การของการไฟฟ้าเรามาทั้งหมดเลยก็ไปอยู่
ใช่ครับใช่ครับรวมทุกทุกการไฟฟ้าในสังกัดของการไฟฟ้าอุทัยเลยนะครับมามาทุกอำเภอเลยนะครับมามาเพื่อช่วยในงานนี้ครับ
ครับผม ครับ
ครับผม
แต่ตอนนี้การไฟฟ้าเราพร้อมทุกอย่าง
พร้อมครับพร้อมเต็มที่ครับพร้อมสำหรับงานนี้ครับ
ตอนนี้การไฟฟ้าเราพร้อมหรือยังไม่ท่านครับ
การไฟฟ้าพร้อมครับเครื่องยนต์กำเนิดสองเครื่องครับ
ครับผม โดยการบริการของไฟฟ้า
ก็ ของไฟฟ้าเลยครับเดินให้สำหรับเตาเผาครับ
ของจังหวัดอะไรครับ
ของ ของจังหวัดอุทัยแต่ว่าเป็นของการไฟฟ้า
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ